ฮะ เดินเล่นชมสวน ดูสิเนี่ย สวัสดีครับยัง มาค่ะสวัสดีครับยัง อุ้ย มืดอยู่นะเนี่ยลูกฝนตก นะฝนตกนะ ฝนมันตก เดินชมสวนไปเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ กินอาหารเสริม กินอาหารเสริมทุกวัน นี่กินผักสวนครัวแม่เนี่ยปลอดสารพิษ นะ อร่อยไหม อร่อย หากินไปเรื่อย ไปไหนล่ะ แม่ กำลังตัด ต้นถั่วตัดใบออก อ่ะเฮ้ยค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะอ้วนนะ อุ้ย ผักสวนครัวแม่ดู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  หากินหญ้าเห็นไหมกินทุกวันเลยบำรุงสุขภาพ นะ หญ้าเลยต้องปล่อยไว้บ้าง เนี่ยกินทุกวัน นะ เก็บกินหญ้าทุกวันเลย อ่ะฟิงเดินไป หนอนด้วง มะค่ะ เออ นะกินหญ้ากัน เก็บผักปลอดสารพิษกิน ฟริงรดน้ำต้นไม้ น่ะช่วยรดน้ำต้นไม้อ้าวเฮ้ยยกขาเก่งนะไม่ล้มด้วย อ๋อไปไหนมาตรงนี้แหละตรงนี้ ตรงนี้โอ้โห ดูหน่อยนี่กินได้ยัง โอ้โหกินได้แล้วโอ้ยไม่ใช่ นะ จะกินได้แล้วโอ้ยหัวไชเท้าอ้วนเอาอ้วนไปไหน ลืมไปจะถ่ายอ้วนน่ะ โอ้ย ระวัง แม่ยังไม่ได้กวาดตรงนี้เลยอ้วนเลย ยังไม่ได้เก็บกวาดตรงนี้เลย เอาหาที่เหมาะ เอ้ย ฮะเอา ไปไหนลูก หาหญ้ากินนะเนี่ย หาหญ้ากิน มีหญ้าอร่อยๆให้กินหญ้าปลอดสารพิษด้วยเนาะ อร่อยไหม อร่อยปะลูก นี่ อ่ะ นี่ทำเครื่องหมายไว้ก่อน เดี๋ยว แม่ถอยหลัง ให้แม่เดินถอยหลังเอาตามมา มา โอ้โหต้องเดินถอยหลังถ่ายหนู <laughs> นักแสดงเนี่ยนักแสดงใช่ไหมครับ ใช่ไหม นักแสดง ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไปนู่นเหรอ ไปไหนต่อหรอก ฝนลงเม็ดด้วยนะ อุ้ยไปไหนแล้วอ้วน อ้วนไปไหนแล้วตามถ่ายอ้วนกัน ยังไม่ได้กวาดตรงนี้เหมือนกัน คือฝนตกหนักไหม เอาเดินตามเดิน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 ไปเดินไปหลังบ้าน อ่ะยังไม่ได้กวาดตรงนี้เหมือนกันเดินตามมาหลังบ้านเลย ยายเป็นไงบ้างยายอยู่กับฟืนกับไฟไฟดับยายเมื่อคืน เดินตาถ่ายอ้วนกัน เพราะอย่างเนี้ยมันมืดเนี่ยอ้วน ฮะหนอนด้วงมาหลังบ้านเลย มีช่อง
ฝนตกครั้งนี้ยุงอย่างกับผึ้งนะออกไม่ได้เลย
ใช่ไหม ยุงเต็มเลย มีสเปรย์ฉีดยุงเดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวเอาสเปรย์มาให้
แม่เอาสเปรย์มาฉีดแล้วฉีดไปหน่อย
อ๋อ สเปรย์ป้องกันยุงนะที่ทาผิวอ่ะ เดี๋ยว เอามาให้ ไปอ้วนไปเอาสเปรย์ฉีดยุงมาให้ยายปะมานี่ไว้ทามาสิ งั้นโอเค บอกผู้ชมก่อนแค่นี้นะ แค่นี้นะครับ